สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดนะคะ ประจำวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2558 นะคะ เมื่อวานนี้เราก็จะเห็นว่าภาพตลาดเนี่ยค่อนข้างดีนะคะ แรงแล้วก็เร็วเกินกว่าที่คาดคิดเอาไว้เยอะเลยนะคะ เพราะว่านอกจากจะเปิดกระโดดแล้วนะคะ ยังสามารถวิ่งขึ้นต่อได้อย่างต่อเนื่องแทบจะเรียกได้ว่าต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ มีการเบรก 1,600 จุดขึ้นมานิดหน่อยนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าดูสัญญาณจากเครื่องมือแล้วจะเห็นว่า ตัวกราฟแท่งเทียนเนี่ยลอยตัวเหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นนะคะ ทั้ง EMA 5 แล้วก็ 10 นะคะของ ทั้งในกราฟรายวันแล้วก็กราฟราย 60 นาทีนะคะทำให้ภาพเนี่ยกลับมาเป็น bullish อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นแม้ว่าระยะสั้นเนี่ยอาจจะมีโอกาสปรับฐานบ้างนะคะ เนื่องจากใกล้แนวต้านที่ 1610 นะคะ ซึ่งเป็น high ของเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านจันทร์สัปดาห์ก่อนเนี่ยนะคะ แล้วก็ประกอบกับกราฟ 60 นาทีเนี่ยเริ่มมาสู่ภาวะ overbought อีกครั้งหนึ่งนะคะทำให้อาจจะมีปรับฐานบ้างนะคะ แต่ว่าย่อนับรับในวันได้นะคะ โดยที่ เรายกแนวรับขึ้นมาเป็น 1,595 นะคะ กับ 1,587 แล้วก็ทางนี้เนี่ยให้วางจุดถอยที่ 1,580 นะคะ กรณีที่เบรก 1610 ขึ้นไปเนี่ยให้มองแนวต้านถัดไป ที่ 1,625 ได้เลยนะคะ หุ้นนะคะ Stock View ตัวแรกจะเป็นตัว KTB นะคะ KTB นี่เห็นว่าค่อนข้างดีขึ้นอีกครั้งนึงนะคะ หลังจากที่พักตัวระยะสั้นไป 3-4 วันนะคะ ก็ทรงตัวได้ แล้วก็เหวี่ยงกลับขึ้นมาจนปิดที่ high ของวันเมื่อวานนี้นะคะ MACD เนี่ยยังคงแข็งแรงเหนือ zero line นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการพักตัวของกราฟราคาไปนะคะ ถือว่าแนวโน้มยังค่อนข้างดี แนวรับก็จะอยู่ที่ 23 ถึง 22 บาท 80 นะคะ ต้านก็คือ 24 ถึง 24 บาท 20 แล้วก็ cut loss ที่ 22 บาท 60 ถัดมาก็เป็นตัว SUSCO นะคะ SUSCO นี่มีการวกตัวกลับขึ้นมาจากเส้น EMA 200 วันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เส้นสีน้ำเงินน้ำเงินตามที่เห็นนะคะครั้งที่แล้วก็วกกลับขึ้นมานะคะแต่ไปได้ไม่ไกล แต่ครั้งนี้เนี่ยเรามองว่าน่าจะไปได้ไกลกว่าครั้งที่แล้วนะคะ เพราะว่ามันพร้อมทั้งตัวของกราฟแท่งเทียน ทั้งสัญญาณจากเครื่องมือ แล้วก็จาก volume ที่เข้ามาเมื่อวานนี้ก็ค่อนข้างหนาแน่นกว่าครั้งก่อนเยอะเลยนะคะทำให้มองว่ารอบนี้เนี่ยน่าจะปรับแนวต้านขึ้นไปเป็น4บาท10 กับ4บาท26 ได้ตามลำดับนะคะรับจะอยู่ที่ 3.88 ถึง 3.84 แล้วก็ cut loss ที่3บาท80 ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นตัว BMCL BMCL เนี่ยจะเห็นว่าราคาที่ไหลลงมาค่อนข้างแรงนะคะในช่วงตั้งแต่ประมาณสักกลางเดือนก่อนนะคะจะเห็นว่าค่อนข้างทรงตัวได้แล้วก็ชะลอการปรับตัวลงมาได้พักนึงแล้วนะคะจนดูลักษณะเหมือนเป็นการสร้างฐานนะคะแล้วก็ราคาเนี่ย ถ้าดูจากเส้นแนวโน้มหรือเส้น trend line เนี่ยจะเห็นว่าก็ถือว่ายังใช้ trend line เส้นเก่าเนี่ยรองรับไปได้นะคะ เครื่องมือนะคะอยู่ในเขต oversold แล้วก็เริ่มปรับค่าขึ้นเล็กน้อยนะคะแรงซื้อก็เริ่มจะหนาแน่นนะคะอย่างน้อยก็น่าจะ rebound กลับไปยัง 2 บาทได้นะคะถ้าผ่านได้เข้าไปอีกทีที่2บาท8สตางค์นะคะแนวรับจะอยู่ที่1บาท91แล้วก็ cut loss ที่1บาท88ค่ะ ก็สำหรับเจาะกราฟจับจุดเทรดนะคะสำหรับวันที่ 4 กุมภาพันธ์นะคะมีเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ